สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เมื่อสักครู่ทำนองสั้นๆเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นทำนองที่ ตั้งใจที่จะทำขึ้นเพื่อ หลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยง ความคุ้นเคยกับคอร์ดที่เรา ชินกันนะครับนะคือ เมื่อกี้เป็นคอร์ดอะไรบอกไม่ได้นะครับเนี่ย คอร์ดที่เราคุ้นเคยกันก็คือคอร์ด major อย่างเช่น คอร์ด C โดมีซอน C major คอร์ด minor โดมีแฟตซอน โดเมซอน นะครับ คอร์ด diminish โดมีแฟต นะซอน แฟตและก็ลา คอร์ด augmented นะคอร์ดเมื่อสักครู่นี้นะที่เป็น major minor diminished augmented เนี่ยจะเป็นคอร์ด ที่ ขาดโน้ตคู่สามไม่ได้นะครับ จะมีคู่สามคือโด นี่คือคู่สาม minor แล้วก็คู่สาม major ครับ แต่ทำนองที่เล่นตอนต้นนี้ ถ้ายึดตัวโดเป็นหลักเนี่ยเราจะไม่ได้ยินโน้ตคู่สามนะของตัวโดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวมีหรือมีแฟตนะครับ ความรู้สึกที่เป็น major minor diminish augmented ก็จะ หาไม่ได้นะครับ หาไม่ได้จากโน้ตตัวหลักที่เป็นโน้ตตัว C นะครับ แต่อาจจะได้จากเสียงอื่นนะครับ อย่างเช่นเสียง เสียงนี้คู่สามซอนกับทีนะครับนะแต่ว่าเราใช้โน้ตตัวหลักเนี่ยเป็นโน้ตตัว C นะครับ เพื่อสร้างทำนองที่ หลีกหนีความเป็น major minor diminish augmented นะครับ ลองฟังอีกครั้งนะครับ อีกครั้งนะครับ แนวคิดนี้เราสามารถนำไป นะครับ ทำเป็นบทเพลงในแนวรูปแบบใหม่ๆได้ นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราตั้งโน้ตเสียง C เนี่ยที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิรตซ์ครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ